คลิปนี้นะฮะก็คือคลิป Lightroom โทนญี่ปุ่นละมุนละไมฮะ อัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่มาจากทริปถ่ายรูปนะฮะ I love to go X ซินินนะฮะ ที่เพิ่งจัดไปนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากที่เข้ามาร่วมทริปในครั้งแรกนะฮะอ่าอันนี้ก็จะมีน้องมุกนะครับที่เข้ามาร่วมทริปด้วย แล้วก็อันนี้น้องโบนัสนะฮะ แล้วก็นี่น้องเจลลี่ อันนี้น้องไมล่านะครับ ก็จะมีอยู่สี่นางแบบนะ ซึ่งนางแบบเนี่ยทั้งสี่คนเนี่ยก็จะมีชุดทั้งหมดคนละสองชุดนะฮะ แล้วก็สลับชุดถ่ายก็จะมีอารมณ์ประมาณแบบนี้นะ ซึ่งภาพที่ process นะฮะตามคอนเซปต์เนี่ยก็เป็นคอนเซปต์ของ photobook ญี่ปุ่นนะครับ แต่โทนที่ผมเรียกเนี่ยนะฮะก็จะเป็นโทนญี่ปุ่นละมุนละไมนะฮะ โดยคอนเซปต์ไอเดียของมันเนี่ยก็คือใส่ความเป็นกล้องวินเทจเข้าไปนะครับ แล้วก็ปรับโทนให้มันดูแบบละมุนละมุนนะประมาณนั้นนะครับ ภาพที่ผมใช้เป็นภาพตั้งต้นนะครับ ก็คือภาพนี้ครับ เป็นภาพที่ผมใช้ตั้งต้น ผมกดตัว D develop เข้าไปนะฮะ ก่อนจะดู before after นะฮะ กล้องที่ใช้คือกล้อง Sony เอ เซเว่น Mark โฟร์ เลนส์ที่ใช้คือ เอฟ อี สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ จี เอ็ม ใช้แค่นี้กล้องกับเลนส์ไม่ได้มี reflect ช่วย ไม่ได้มีแฟลชช่วย ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เป็นห้องที่มีหน้าต่างเข้ามาธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะฮะ เราไปดูภาพ before ก่อนดีกว่า ผมกด reset ปึ๊บ อ่า ภาพ before เป็นแบบนี้ ลักษณะการถ่ายของผมนะฮะ ก็คือจะถ่ายแบบค่อนข้างวัดแสงให้พอดีนะ แต่ว่าพอดีในที่นี้คือนางแบบอาจจะไม่ได้สว่างมาก แต่ว่ายังเก็บ detail ของม่าน เก็บเอาไว้ให้ได้ก่อนนะครับ นะ ถ่ายมาให้ได้แบบนี้ คือรู้สึกว่าความสว่างในห้องพอดีนะ ส่วนนางแบบนี้แล้วแต่ทิศทางการหันหน้าของเขา อ่ะ มาเริ่มต้นกันเลย อย่างแรกนะฮะ ผมไปเปิด basic สิ่งแรกก่อนที่จะไปที่อื่นเลยนะฮะ คุณต้องมาที่โปรไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็กดเลือกตรง Adobe Color แล้วคุณก็กด Browse ตรงนี้นะครับ พอคุณกด Browse เรียบร้อยแล้วนะฮะ คุณจะเห็นว่าเออ มันมีอะไรเยอะแยะให้เลือกนะฮะ ให้คุณ scroll ลงมาดูตรง Vintage ตรงนี้นะ ใครปิดอยู่ก็เปิดนะฮะเนี่ย scroll มาตรง Vintage เปิดปุ๊บออกมา อัลบั้มนี้ผมเลือกเป็น Vintage สอง ตัวนี้นะครับ กดเลย แล้วผมก็กด close ทีนี้ตรงโปรไฟล์เนี่ยเราจะ start จาก Vintage ศูนย์สอง หลังจากนั้นเนี่ยผมมาทำอะไรต่อ ผมก็จะมายุ่งกับความมืดสว่าง ผมมาลดไฮไลท์ลงสุดเลยแบบนี้เพื่อเก็บ detail ของม่าน หลังจากนั้นผมก็มาเพิ่ม Shadow ประมาณนี้ครับ บวก สิบเจ็ด แล้วผมรู้สึกว่าเออภาพมันมืดๆนะ ผมก็มาเพิ่ม Exposure บวกขึ้นไปเลยครับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เอาสว่างสว่างแบบนี้เลย แล้วผมก็จะมาเพิ่ม Contrast นะฮะ ผมบวก Contrast เพิ่มเข้าไปประมาณบวก สิบเอ็ด แล้วผมก็จะมาลด Black เพื่อให้ ดำเนี่ยมันจม โดยผมก็จะดูจากไอ้ตัว histogram ตรงนี้นะฮะ ในส่วนของ black เนี่ย ถ้าเกิดผมไปลดเนี่ย มันก็จะดึงไอ้ส่วนมืดเนี่ยลงมาด้วยนะ ส่วน shadow เนี่ยลงมา นี่ครับ ผมลากมาเลยประมาณลบห้าสิบแปดนี่เห็นไหมมันจะเกิดความ contrast พอดีพอดี หลังจากนั้นผมก็จะมาทำตรงส่วนของ dehaze dehaze เนี่ยผมลากไปทางซ้ายนะฮะ ประมาณลบสิบสี่นะ มันจะใสขึ้นเห็นไหมฮะ แล้วผมก็มาลด clarity ลงนะฮะ นิดนึง ประมาณลบแปด แล้วผมก็มาลดตรง texture ลงประมาณลบสี่ครับ อันนี้แล้วแต่นะฮะ แล้วแต่กล้องแล้วแต่เลนส์อะไรของคุณนะ คุณก็ลองไปดูดูได้ว่าไอ้ clarity น่าจะลดลงเท่าไหร่ texture น่าลดลงเท่าไหร่ อันนี้แล้วแต่ จากนั้นผมก็มาทำให้ภาพเนี่ยมันมีความจี๊ดจ๊าดมากขึ้น ด้วยการเพิ่ม saturation ประมาณบวกเก้า แล้วก็ vibrance นะครับ ประมาณบวกหกอ่ะ อันนี้คุณต้องลองเล่นดูนะฮะว่าแค่ไหนกำลังดี เพราะว่า saturation กับ vibrance เนี่ยมันจะให้ผลที่แตกต่างกันนะ saturation มันจะเกี่ยวกับสีโทนร้อน ส่วน vibrance มันจะเกี่ยวกับสีโทนเย็น คุณก็ลองปรับปรับให้มันพอดีพอดีนะฮะ อันนี้จบเรียบร้อยในส่วนของ basic นะครับ ปิดไป จากนั้นผมก็มาเปิดในส่วนของ tone curve ก็จะเกี่ยวกับความมืดสว่างอีกนั่นแหละ ผมก็จุดตรงจุดตัดนะฮะสามจุด กด alternate แช่ คลิก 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 อ่า เรียบร้อยแล้ว จุดแรกที่ผมทำก็คือ ผมลดในส่วนสว่างสุดลงด้านขวาบนเนี่ย ลดลงนิดนึง ประมาณนี้ จุดที่สองก็คือ ผมลดเนี่ยส่วนนี้ลงประมาณนี้ เออเออเอาให้มันพอดีพอดีนะฮะ ประมาณนี้ให้มันยังคงความละมุนอยู่ แล้วผมก็ลดตรงกลางลงนิดนึง จิ๊ดเดียวประมาณนี้ แล้วผมก็มาลดตรงส่วนเนี้ยฮะ อันที่สามตรงเนี้ยลงหน่อยนึง มันจะเป็น curve หน้าตาประมาณนี้นะฮะ และตัวสุดท้ายผมมายกส่วนมืดสุดขึ้นหน่อยนึง ประมาณนี้ มันก็จะได้ความละมุนประมาณนี้นะฮะ จบเรื่อง curve นะฮะ ปิดไป จากนั้นมาตรง color grading นะฮะ เปิดขึ้นมาปั๊บ เลือกอันแรกนะฮะ ตรง shadow ปึ๊บ อ่า ผมก็ดัน shadow ไปทางน้ำเงินนะฮะ ใส่เลขเข้าไปง่ายๆเลยก็ได้ สองหนึ่งห้า นะฮะ แล้วก็ saturation ประมาณ สิบห้า จะได้ shadow ในส่วนน้ำเงิน และผมก็มาทำ color contrast ด้วยการเลือก mid tone นะครับ ไปในทิศทางตรงข้ามกับ shadow เมื่อกี้ ก็คือไปทางสีส้ม ส้มออกเหลืองๆเนาะ ห้าสิบเอ็ด นะครับ saturation ก็ดันไปประมาณสัก สิบสี่ นะ มันจะได้ออกโทนเหลืองๆประมาณนี้นะ ก็ดูจากสีผิวสี skin พวกนี้แหละนะว่าน่าจะแบบนี้กำลังสวย โอเค จบตรง color grading ไป ตัวถัดไป calibration ผมเปิด calibration ขึ้นมา ผมลากตรง shadow tint เนี่ยนะฮะ ไปทางซ้ายซึ่งเป็นสีเขียว ลากไปอยู่ที่ลบยี่สิบสองครับ เพื่อให้มันมีความเขียวๆติดอยู่ตรงเงา เห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยมันจะมีเขียวเบาๆติดอยู่ในเงา และหลังจากนั้นผมก็มาทำ blue green red เริ่มจาก blue ผมลากไปทางซ้ายนิดนึง ประมาณลบสี่ green ผมลากไปทางขวานิดนึง ประมาณบวกสอง red ผมลากไปทางขวานิดนึง ประมาณบวกเก้า โดย red นี่ผมดูจาก skin และสีผิว ให้มันออกเหลืองๆประมาณนี้ เหลืองๆส้มๆ ประมาณนี้กำลังสวย เพราะงั้นคุณลองปรับจูนดูนะฮะ ดันซ้ายดันขวา test ดูว่าภาพคุณต้องการสีอะไรประมาณไหน จบเรียบร้อยแล้วฮะ โทนญี่ปุ่น ละมุนละไม ผมแต่งประมาณนี้แล้วผมก็ sync ไปทั้งอัลบั้มคุณก็ดูนะครับว่าเออมันก็จะออกมา ได้โทนละมุนละมุนประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็ไปปรับความมืดสว่างในแต่ละส่วนเอาเองนะฮะว่ามันต้องการความมืดความสว่างประมาณไหนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะ สามารถสนับสนุนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท iLoveToGo ดอท คอม สแลช ช็อป หรือใครสะดวก Shopee Lazada ก็เข้าไป search ชื่อร้าน iLoveToGo ได้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ